ไหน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 ใครบอกว่าจะมีของฟรีเป็นอันนี้เห็นไหมผมเห็นนะว่าใครทำคลิปออกมาแล้วก็บอกว่าเป็นของฟรีอะไอเราก็อุตส่าห์รอสรุปมันไม่ฟรีนะคุณผู้ชมนะทั้งสองอันนี้นะครับผมแต่ว่า map นี้จะเป็น map ของที่คนไทยเราสร้างขึ้นมานะครับผมนี่เลยเดี๋ยวผมจะกดจอยไปนะครับผมแล้วก็ลิงก์แบบนี้อยู่ใต้ description ข้างล่างนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับหลังจากที่เข้ามาในเกมนะครับผมคุณผู้ชมครับผมอ่านี่เขากำลังคุยกันนะครับผมว่าแบบเฮ้ยไหนว่าของฟรีสรุปจริงมันไม่ฟรีนะครับผมคุณผู้ชมครับทั้งหมดเลยนะครับผมที่เขา spoil กันมานะครับผมนี่เลยคุณกดเข้าไปตรงนี้นะครับผมมันจะเขียนเป็นของขายทั้งหมดเลยนะครับผมแต่ว่าคุณจะไม่สามารถซื้อของอันนี้ได้ข้างนอกเกมนะครับผมคุณจะต้องซื้อได้เฉพาะในเกมนี้เท่านั้นนะอ่ะสมมติว่าผมจะซื้ออันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมยี่สิบ Robux อ่ะผมกดซื้อไปนะอ่ากดแล้วโอเคนี่เลยนะครับผมถ้าผมกด try on ไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะกดลองซื้อไปเลยแล้วกันนะครับผมยี่สิบ Robux แล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าข้างนอกเกมเนี่ยมันซื้อได้หรือไม่ได้นะครับผมเอาผมกดซื้อไปแล้วนะครับผมอันนี้คืออย่างแรกนะที่ผมอุดหนุนอ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันนะอ่าอันต่อไปนะครับผมที่ผมจะอุดหนุนเลยนั่นคืออันนี้นะครับผมเจ็ดสิบห้า Robux นะครับอันนี้คือผมมาอุดหนุนให้กับ map คนไทยนะครับซื้อไปนะจ๊ะเจ็ดสิบห้า Robux นะครับผมสำหรับอันนี้ย้ำนะครับผมมันน่าจะไม่สามารถซื้อข้างนอกเกมได้มั้งนะอันนี้นะโอเคผมกดซื้อไปเรียบร้อยแล้วกดใส่ที่หลังนะครับแล้วก็มีอันนี้นะอันนี้คืออะไรวะอันนี้คืออะไรวะอ๋อนี่คือมงกุฎโอเคผมกดซื้อไว้ก็ได้นะครับผมถือว่าอุดหนุนกันนะครับผมอ่ะกดซื้อไปอันนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับผมแต่ถ้าใครไม่มี Robux นะครับคุณไม่ต้องกดซื้อนะคุณผู้ชมนะอ่านี่ผมกดซื้อเพราะว่าผมจะอุดหนุนนะครับผมมีอะไรอีกโอเคอันอื่นผมไม่ซื้อแล้วกันนะครับผมโอเคมาคอนเสิร์ตกำลังจะเริ่มในอีกสิบนาทีนี้นะครับผมซึ่งไม่ได้ของฟรีนะครับผมคุณผู้ชมครับหรือว่าถ้าอัปเดตยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปเกี่ยวกับ map นี้ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ Avatar Inventory กันครับอ่ะคุณผู้ชมครับผมมาดูกัน Avatar Inventory นะครับผมตอนนี้เราซื้อของไปทั้งหมดสามชิ้นใช่ไหมเมื่อกี้นะอ้าวเป็นไรอ่ะช้าจัง Roblox ครับโอเคขึ้นมาแล้วนะครับผมนี่เลยของที่เราเพิ่งซื้อกันไปนะครับผมหนึ่ง สอง สามชิ้นนี้นะครับผมอ่ะสามชิ้นนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่ามันสามารถซื้อได้ข้างนอกเกมไหมนะครับผมเอาคุณผู้ชมมันสามารถซื้อข้างนอกเกมได้นะครับผมนี่เลยคุณสามารถซื้อข้างนอกเกมได้ด้วยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องเข้าไปใน map เลยนะครับผมชิ้นแรกเลยก็จะเป็นมงกุฎนะครับผมอันนี้เลยนะครับสวยดีนะครับผมแล้วผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นแบบ limited time ไหมนะครับผมอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับอ่ะแล้วก็อันนี้มาเลยเป็นพวงมาลัยนะครับผมแล้วก็อย่างต่อไปเลยก็คือหูฟังนะครับผม headphone นะครับผมจากคอนเสิร์ตนี้นะครับผมแต่ว่าย้ำนะครับผมไม่ฟรีนะครับผมของพวกนี้นะแต่นะครับผมคุณผู้ชมครับแต่นะถ้าสมมติว่าคุณเพิ่งมาดูคลิปของช่อง WinRockeR หรือว่าช่องนี้นะครับช่องของผมครั้งแรกเนี่ยช่องเรามีการแจก Robux ฟรีด้วยนะถ้าสมมติเอ้าใครมันเดินชนกูวะใครอยากได้ Robux ฟรีนะครับผมกดติดตามช่องผมไว้นะครับผมเพราะว่าผมจะมาแจก Robux ฟรีอันนี้คือชัวร์จริงๆนะครับผมไม่โจ๊กนะครับผมไม่โจ๊กไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะครับผมโอ้ยนี่ hack นะครับผมยังไงก็อย่าลืมแบนด้วยนะครับโอเคมีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะขอบคุณที่รับชมจนจบครับผมรักทุกคนมากๆนะครับอย่าลืมนะกดติดตามไว้นะครับผมจะได้ Robux ฟรีรักทุกคนมากครับบ๊ายบาย see you บ๊ายบายครับจุ๊บมั่ว